แน่แน่ พ่อลูกคู่นี้ แอบกอดกันอีกแล้วนะ <laughs> นอนกอดกันอีกแล้วนะครับสำหรับมีโชคกับน้องมีบุญนะครับนะ อะไรเนี่ยนอนอยู่บนไม้กวาด <laughs> มันนุ่มเหรอลูก ฮะ โอ้ยนั่งกอดคุณพ่ออยู่ นี่คือความรักความอบอุ่นนะครับที่สัตว์นะครับมีให้กันโดยเฉพาะน้องเหมียวนะครับวันนี้มีโชคนะครับกับมีบุญนะครับนะอุ้ยหลับตาปีด้วยทุกคน หลับตาปี <laughs> นั่งกอดพ่อโอ้ยอยู่ในอ้อมกอดของคุณพ่อนะครับ น่ารักมากนะครับนะ อันนี้ก็คือมีโชคนะครับคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับนะเป็น แมวตัวผู้ที่เอานมให้ลูกกินแทนแม่แมวที่หายไปนะครับนะตอนนี้ก็เดือนกว่าๆเกือบจะสองเดือนแล้วนะครับนะ อ่าเจ้ามีบุญก็ โตวันโตคืนนะครับโอ้ยเนี่ยไปซุกตรงซอกคอทีนี้เปลี่ยนที่ทุกคนเมื่อกี้เห็นด้วยกันใช่ไหมตอนแรกเขากอดอยู่ข้างล่างทีนี้เขาก็ไป ซุกที่ซอกคอของคุณพ่ออยู่ด้านบนโอ้ยนี่คือความรักความอบอุ่น หลายๆคนก็แซวกันนะครับว่า เอ่อมีบุญกับมีโชคทำไมมันคนละสีนะครับ <laughs> ใช่ลูกของมีโชคไหมนะครับ เอ่อทุกคนก็น่าน่าจะพอเดาออกนะครับว่า เอ่อแมวแมวป่าเนาะเวลามันมันมาอยู่ด้วยนะครับแมวบ้านแมวป่าที่เราเลี้ยงแบบธรรมชาติไม่มีการขังอยู่ในกรงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะออกไปเลาะไปเลาะมานะครับนะออกเที่ยวไปเที่ยวมาก็ มีพอพอถึงฤดูผสมพันธุ์นะครับก็จะมีแมวหลายตัวนะครับที่คล้ายๆว่ามาติดพันธุ์นะครับ คล้ายๆสุนัขอย่างเงี้ยที่ที่เราเห็นกันแบบเดินตามกันต้อยๆ แมวก็จะคล้ายๆกันนะครับนะก็ มีตัวนั้นตัวนี้มาฉะนั้น ลูกลูกตัวนี้น่าจะเป็น ลูกของแม่เหมียวนะเป็นของจริงครับแต่ว่าส่วนพ่อแมวจริงๆน่าจะเป็นพันธุ์อื่นนะครับตัวอื่นนะครับ <laughs> แต่มีโชคก็ด้วยความรักความอบอุ่นนะนั้น โอ้ยทำตาปี เราตาปีนอนอยู่บนไม้กวาดมันนุ่มเหรอลูกฮะ โอ้มีโชคบอกว่ามันนุ่มครับนะก็เลยมานอนอยู่ตรงนี้ แล้วลูกลูกก็มานอนกอดกอดพ่อ นะลูกก็มานอนกอดพ่ออยู่ตรงนี้นะครับนะ โอ้ยนะเนี่ยเดี๋ยวไปให้ไปดูข้างหน้ากันทุกคน ความรักความอบอุ่นที่สัตว์มีให้กันนะ โอ้ยนอนไข่ออกไข่ออก อืม โอ้ย หลับตาปีเลย นี่คือเจ้ามีโชค นี่ก็น้องมีบุญ น่ารักมากนะครับนะ โอ้ย ตาแป๋วเลยนะครับ ผมนั่งบังแสงเนี่ยนะ ผมนั่งบังแสง อืม มีบุญตาแป๋วเลยนะคะ หนู หนู หนูรักคุณพ่อมากค่ะ ตอนนี้หนูนอน นอนกอดคุณพ่อ นอนซบคุณพ่ออบอุ่นมาก ถึงหนูจะไม่มีแม่ แต่หนูก็รักพ่อนะคะ อืม ถึงไม่มีแม่ แต่หนูก็รักพ่อนะคะ โอ้ย โตวันโตคืนตาแป๋วเลย วันนี้กินข้าวอิ่มแล้วทุกคน กินข้าวอิ่มแล้วนะ กินนมแล้วนะ กินนมแพะแล้วค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ อืม อิ่มแป้เลยนะครับ ทุกคนดู ตาแป๋วเลยน่ารักมากนะครับ นี่มีบุญนะ หนูเจ้าเนี่ยรอดตายนะ ถึงจะคุณแม่หายไป แต่มีบุญก็ยังมีคุณพ่อ มีโชค ที่คอยเลี้ยงดูหนูมาจนโต โอ๊ยกอดอีกแล้วทุกคน โอ๊ยกอดเอาข้างไปซบไว้ โอ๊ย ใครเห็นคลิปนี้ต้องยิ้มได้แน่เลยนะครับนะ ด้วยความรักความอบอุ่นนะครับที่แมวนะครับ มีให้กันระหว่างแมวตัวผู้นะครับ ที่เอ่อเลี้ยงลูกนะครับ เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่เอานมให้ลูกกินแทนแม่แมวที่หายไปนะครับ ตอนนี้แม่แมวหายไปก็จะสองเดือนแล้วนะครับ เนี่ยดูโอ้ยมีความรักความอุ่นขอย้ายมุมอุ๊ยผมนั่งบังแสงจริงด้วยทุกคนดู ผมเดินออกมาจากตรงนี้แล้ว รู้สึกว่าแสงมัน อืม ให้ดูนะครับมีความรักความอบอุ่นโอ้ยมาดูทางนี้บ้าง โอ้ยน่ารักจังเลย นี่นี่นี่มีบุญกอดพ่อเหรอ น่ารักจังเลยตาแป๋วเลยนะลูกโอ้ยกอดพ่อ โอ้ยนอนกอดพ่อ นี่คือความรักความอบอุ่นที่ที่สัตว์มีให้กันนะครับ หนูรักคุณพ่อค่ะ โอ้ยอีกแล้วทุกคนนะกอดน่ารักจังเลย หนูรักคุณพ่อค่ะวันนี้มากอดทางนี้ทุกคน โอ้ยใครเห็นคลิปนี้ต้องยิ้มได้เหมือนผมแน่เลย คนถ่ายก็แอบปลื้มนะครับ แอบยิ้มว่า โอ้ยน่ารักจังเลย มีบุญเนี่ยหลับตาปีจะหลับจะหลับ <laughs> นะ นี่คือความรักความอบอุ่นที่สัตว์มีให้กันนะครับนะ มีโชคแล้วก็น้องมีบุญ น้องมีบุญเนี่ย เป็นคนที่ตั้งชื่อเข้ามาเนี่ย เป็นท่านผู้ชมนะนะเป็น เอฟ ซี แล้วก็เป็นคนใจบุญทั้งหลายก็บอกว่า ชื่อมีบุญก็ได้นะครับ เพราะว่าพ่อชื่อมีโชคที่ชื่อมีบุญเพราะว่าเขารอดตายถึงจะไม่มีแม่เลี้ยง แต่เขาก็ยังมีคุณพ่อที่เลี้ยงเดี่ยวแล้วก็เลี้ยงเขานะครับ แล้วก็มีคนใจดีนะครับที่เลี้ยงหนูจนจนหนูเติบโตขึ้นมารอดตายแล้วนะคะ โอ้ยหลับตาปีเลยทุกคน <laughs> น่ารักจังเลยโอ้ยอดยิ้มไม่ไหวนะครับนี่ โอ้ขอบคุณมากอะไรให้น้องมีบุญกับน้องมีโชคเอ่อคุณพ่อมีโชคนะนอนนะ นอนนะกอดกันกอดกันกอดกันอบอุ่นมากทุกคนเนี่ยตาปีเลยเอ้ย อ่ะโอ้อันนี้มันคลิปไปเจ็ดนาทีแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเอ่อ ก็ทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับ กดติดตามก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ด้วยบุญกุศล ด้วยความมีเมตตาต่อสรรพสิ่งในในโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือมนุษย์ด้วยกันนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเงินไหลนองทองไหลมาเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง เจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัตินะครับนะทำการงานก็ขอให้รุ่ล่วงสำเร็จทุกสิ่งทุกประการค้าขายก็ขอให้ร่ำให้รวยเดินทางไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอคลิปใหม่นะครับคลิปบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ